อย่างถูกต้องประการที่สองผลของการนมัสการอย่างถูกต้องการนมัสการจะนำมาซึ่งวิญญาณแห่งการเผยพระวจนะ แปลความว่าพระเจ้าจะพูดพระเจ้าจะบอกพระเจ้าจะให้คำแนะนำพระเจ้าจะสนทนากับเรา ทุกครั้งที่เราอยากจะได้ยินเสียงของพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำก็คือ การ ร้องเพลงและการนมัสการพระเจ้าจากหัวใจของเรา พระเจ้าจะมาก่อนการเทศนาที่เป็นเป็นดั่งพระคำของพระเจ้าจะพูดกับที่ประชุมของพระเจ้านั้นให้เรานำการเสียงสรรเสริญมาหาพระเจ้าจากหัวใจให้เราดึงชีวิตของเราออกมาถวายแด่พระเจ้าให้เรานำชีวิตเราวางไว้เป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าให้คำสรรเสริญของเราเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า พระเจ้าจะพูด แท้จริงการนมัสการพระเจ้าการนมัสการพระเจ้าเป็นการสื่อสารสองทางระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์เมื่อเราร้องเพลงเป็นการสื่อสารตัวเรากับพระเจ้าและพระเจ้าจะตรัสออกมาฉะนั้นการนมัสการพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะตอบสนองพระเจ้าจะสำแดงการทรงพระชนอยู่ของพระองค์ด้วยของประทานต่างๆของประทานการเผยพระวจนะของประทานคำคำพูดที่เป็นวิวรณ์เพื่อจะเตือนสติกันเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะพูดได้ดังนั้นคริสตจักรของพระเจ้านั้น เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะพูดอยู่แล้วเราควรจะเปิด ช่องทางให้พระเจ้าและช่องทางนั้นคือช่องทางแห่งการนมัสการพระเจ้า นะครับในสองพงศกษัตริย์บทที่สามข้อสิบห้าถึงสิบหกพูดถึงผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่งคือเอลิชาเอลิชานั้นถูกขอร้องให้ นำเสียงของพระเจ้ามาและสิ่งหนึ่งที่เอลิชาทำได้คือเรียกหา นักดนตรีเพื่อจะนมัสการพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าขอทรงนำผู้เล่นเครื่องสายมาให้ข้าพระบาทสักคนหนึ่ง และเมื่อผู้เล่นเครื่องสายบรรเลง แล้วฤทธานุภาพของพระเจ้าก็มาเหนือท่านและท่านทูลว่าเสียงพระเจ้ามาพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าพี่น้องที่รักเมื่อเราเริ่มต้นที่จะสรรเสริญพระเจ้าอย่างสุดหัวใจของเราอย่างถูกต้องพระเจ้าก็จะเริ่มที่จะพูดกับเรา พระเจ้าพูดได้ และพระเจ้าในพระเจ้านั้นเต็มไปด้วยพระคำที่เป็นทิศทางในชีวิตของเราหรือในกิจการบทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสามก็บอกไว้ในคริสตจักรที่เมืองอันทิโอก ซึ่งเขากำลัง นมัสการพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็พูดพระเจ้าก็ตรัสกับชนชาติ อิสราเอลในเวลานั้นในคริสตจักรในสมัยนั้น นะครับพระเจ้าพูดได้เมื่ออยู่ในบรรยากาศการนมัสการพระเจ้าดังนั้นในบรรยากาศการนมัสการพระเจ้าเราควรจะเปิดช่องทางให้พระเจ้าสามารถพูดกับเราได้สามารถพระเจ้าได้สื่อสารถึงความคิดของพระองค์กับเราได้ ในคริสตจักรจึงควรจะจัดเวลาไว้บางช่วงหลังจากการนมัสการพระเจ้าที่เราสงบกับพระเจ้าพระเจ้าจะพูดอะไรบางอย่างโดยผ่านคนที่มีของประทานการเผยพระวจนะ นี่คือสิ่งที่เราสามารถจะทำได้เราไม่ได้มาคริสตจักรเราก็มาสื่อสารกับพระเจ้าทางเดียวเราสรรเสริญพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็เงียบเฉยแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเคลื่อนมาได้ในการนมัสการพระเจ้าคือการใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเคลื่อนไหวในท่ามกลางที่ประชุมนั้นด้วยของประทานพระวิญญาณต่างๆและนี่คือผลดีของการนมัสการพระเจ้าคริสตจักรก็จะไม่ไร้ทิศทางคริสตจักรก็จะไม่ไร้ถึงพระคำของพระเจ้าคริสตจักรของพระเจ้าก็ไม่ไร้ถึงกำลังพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเคลื่อนเข้ามาในที่ประชุมแห่งนั้นเราก็จะรับประโยชน์เราก็ได้ยินเสียงพระเจ้าเราจะเกิดมิติใหม่ในการนมัสการพระเจ้าขึ้น เป็นความรับผิดชอบของผู้นำของคริสตจักรเป็นความรับผิดชอบของ ที่ประชุมที่มีของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสำแดงการทรงพระชนอยู่ของพระเจ้าโดยการควบคุมของผู้นำของคริสตจักรโดยการใช้ของประทานอย่างเหมาะสมคริสตจักรของพระเจ้าก็จะไม่ว่างเปล่ารองเงียบแต่เป็นคริสตจักรที่มีการสื่อสารระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์พูดคุยอย่างเป็นธรรมชาติ พี่น้องครับนี่คือข่าวดีสำหรับคริสตจักรของเราที่จะเป็นคริสตจักรที่จะไม่ไร้เสียงของพระเจ้าอีกต่อไปแต่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าเราจะมีทิศทางที่มาจากพระเจ้าของเรา โอ้ขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรของเราที่คริสตจักรของพระเจ้าจะได้รับการเติบโตขึ้นและฟื้นฟูขึ้นด้วยผ่านพระสุรเสียงของพระเจ้า และประการที่สามที่เป็นผลดีของการนมัสการพระเจ้าก็คือการนมัสการจะนำมาซึ่งการร้องเพลงฝ่ายวิญญาณต่อพระเจ้า การร้องเพลงฝ่ายวิญญาณเป็นสภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เคลื่อนมาในหัวใจของคนแล้วคนจะยิ่งถวายบทเพลงแด่พระเจ้ามากขึ้นเมื่อเริ่มต้นถวายเพลงแด่พระเจ้าในฝ่ายวิญญาณฝ่ายวิญญาณก็จะเพิ่มทวีมากขึ้น ขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเราก็คือพระนิเวศของพระเจ้าจะเต็มล้นไปด้วยเสียงสรรเสริญพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณ การนมัสการจะนำมาถึงวิญญาณอย่างนี้คือวิญญาณที่ผูกพันกับพระเจ้าวิญญาณที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง สมาชิกจะเกิดความลึกซึ้งกับพระเจ้าในนิเวศของพระเจ้า เมื่อเราเริ่มต้นนมัสการพระเจ้า ขอให้เราเป็นคริสตจักรแห่งการนมัสการพระเจ้าขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่นมัสการพระเจ้าเพราะเราคือคริสตจักรของพระเจ้าอันหนึ่ง ที่เราจะเอ่อล้นในคำสรรเสริญพระเจ้าเราเดินไปด้วยความล้นอยู่ใน ฝ่ายวิญญาณในพระเจ้าล้นไปด้วยคำสรรเสริญในฝ่ายวิญญาณในพระเจ้า โอ้นี่เป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะเกิดขึ้นในนิเวศของพระเจ้า ใบหน้าของคนที่รักพระเจ้าก็จะแจ่มใสจิตใจของคนที่รักพระเจ้าก็จะชื่นบานในพระเจ้าเพราะเขาจะเอ่อล้นด้วยบทเพลงฝ่ายวิญญาณในพระเจ้า เฮเซคียาได้ ถวายบทเพลงแด่พระเจ้า คนแตร กับเครื่องดนตรีของดาวิดพระราชาอิสราเอลก็เริ่มขึ้นนี่คือการเอ่อล้นในฝ่ายวิญญาณในสองพงศาวดารยี่สิบเก้าข้อยี่สิบเจ็ด เฮเสคียาก็ถวายสิ่งนี้แด่พระเจ้าแล้วยิ่งเริ่มถวายแด่พระเจ้าก็จะยิ่งเอ่อล้นมากขึ้น พี่น้องครับให้คริสตจักรของพระเจ้าเอ่อล้นไปด้วยเสียงสรรเสริญพระเจ้าเอ่อล้นไปด้วยความรักในพระเจ้ายิ่งทวีมากขึ้นเป็นเหมือนกับบ่อน้ำพุที่ปะทุขึ้นยิ่งเปิดช่องทางก็ยิ่งปะทุมากขึ้น นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ดังนั้นพระคัมภีร์จึงหนุนน้ำใจเราให้ นำเสียงสรรเสริญมาหาพระเจ้าเพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้บทเพลงฝ่ายวิญญาณจะทำให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณนั้นปะทุมากขึ้นได้พัฒนามากขึ้นทวีมากขึ้นในคริสตจักรของเรา และประการที่สี่ประการที่การนมัสการที่เป็นผลดีต่อชีวิตของเราก็คือ การนมัสการจะนำมาซึ่งฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระวิญญาณแห่งความอัศจรรย์ จะอยู่ในชีวิตของเราจะเคลื่อนไหวในท่ามกลางจะปลดปล่อยโซ่ตรวนต่างๆจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความอัศจรรย์ได้เกิดขึ้น พี่น้องครับเป็นเวลาแห่งการอัศจรรย์ของพระเจ้าโดยผ่านการนมัสการพระเจ้าสิ่งนี้จะเริ่มเกิดขึ้น จริงๆแล้วถ้าเราดูในกิจการบทที่สิบหกข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเราจะเห็น เปโตรเปาโล กับซีลาสซึ่งติดคุกอยู่นั้นเขาอยู่ในคุกในบรรยากาศของเวลาเที่ยงคืนเขาทั้งสองก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเราก็เห็นบรรยากาศของฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเมื่อเขาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าโซ่ตรวนต่างๆก็ถูกปลดออกหมดและประตูคุกก็ถูกเปิดออกหน้าต่างทุกบานถูกเปิดออกหมดโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักในฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกันเมื่อเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของการนมัสการจะอยู่ในที่ประชุมนั้นเราจะเห็นโซ่ตรวนถูกปลดออกใจแห่งความทุกข์ต้องถูกปลดออกใจแห่งความเศร้าหมองได้ถูกปลดออกใจแห่งความมืดบอดถูกปลดออกคนที่อยู่ในตกความบาปเขาจะเริ่มต้นตระหนักถึงความบาปของเขาเริ่มต้นกลับมาหาพระเจ้าโซ่ตรวนต่างๆที่พันธนาการชีวิตของคนก็จะถูกปลดออกโดยฤทธิ์อำนาจของการสรรเสริญพระเจ้าที่มาจากหัวใจของคนที่รักพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ในยุคปัจจุบันนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นในกิจการในพระคัมภีร์ได้อย่างไรก็สามารถเกิดในยุคในปัจจุบันได้เหมือนกัน ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีสิ่งเหล่านี้ ทำไมเราไม่ใช้ศัสตราวุธนี้ของพระเจ้าทำไมเราไม่นำสิ่งนี้ออกมาใช้ในคริสตจักรของพระเจ้าทำไมเราไม่คาดหวังว่าเราอยากจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น เราอยากจะมีประสบการณ์อย่างนี้คือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจะอยู่เต็มพระนิเวศของพระเจ้า โดยผ่านสิ่งที่เรามีอยู่แล้วคือการสรรเสริญพระนามของพระเจ้า โอ้นี่เป็นข่าวดีสำหรับชีวิตของเรา ที่เดินกัน